Hello สวัสดีนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาเล่าถึงประสบการณ์การไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกานะคะ ของ F1 กับ F2 มันจะเป็นยังไงบ้าง แพรจะผ่านไหม เราไปดูกันเลยดีกว่า ไปะ คือต้องขอเล่านิดนึงเนาะว่าก่อนที่แพรจะไปสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเนี่ย คือแพรอะรู้สึกแบบชิลมาก คือแบบรู้สึกว่ายังไงก็ผ่านอยู่แล้ว ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเลยนะคะเราไม่ได้แบบคิดอะไรเยอะเลยนะคะ แต่ว่า วันก่อนที่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยค่ะ คือแพรโดนกดดันมาจากหลาย ๆ ฝั่งมากว่าแบบ ระวังไม่ได้นะ ระวัง F1 ได้แต่ F2 ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเคยมีเคสเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ นะคะทุกคน คือแบบ F1 ได้แต่ F2 ไม่ได้ เราก็เลยแบบเริ่มแบบตื่นตระหนกและเริ่มเครียดและเฮ้ยเราจะผ่านใช่ไหมอะเราจะได้ไปใช่ไหมอะ เราก็เลยลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะว่ามันเคยมีคนสัมภาษณ์ F2 ไหมแล้วทางสถานทูตเนี่ยเขาสัมภาษณ์ F2 ยังไงบ้างนะคะ ก็ได้คำตอบว่าคือไม่มีเลยค่ะทุกคน ไม่มีเลยสักคนเดียวนะคะ ที่แบบมาแชร์คำถามคำตอบที่แบบถาม F2 นะคะ เราก็เลยแบบ เอาแล้วว่ะงานเข้าละ ทำไงดีอะไรเงี้ยเรานะคะก็เลยแบบไป search นะคะ search ไป search มาไปเจอของอินเดียค่ะทุกคนเขาก็จะมีเป็น list มาเลยนะคะว่า F2 เนี่ยเขาจะถามคำถามประมาณไหนบ้างเป็นประมาณ 10-20 คำถามได้เลยค่ะ เราก็แบบโอเค งั้นเราก็มาเตรียมคำตอบแล้วก็มาซ้อมนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนั้นอะอยู่ทุกวันเลยค่ะ วันละหลายรอบ การเตรียมตัวก่อนไปสัมภาษณ์วีซ่านะคะ การเตรียมตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง คือ1เนี่ยก็ต้องเตรียมเอกสารนะคะ เอกสารของ F1 มีอะไรบ้าง 1 I-20 นะคะ 2 ใบจ่ายตังค์ SEVIS fee นะคะ ก็คือเป็นการจ่ายตังของทางมหาลัยนั่นแหละ ก็คือเรียกว่า I-901 นะคะ 3 ใบนัดสัมภาษณ์นะคะ 4 DS 160 นะคะ 5 หนังสือรับรองทางการเงินนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นคน support หรือคนจ่ายให้อะไรเงี้ย เราก็ต้องเอาใบรับรองของคนที่จ่ายให้มาด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ 6 จดหมายแจ้งรับการเข้าเรียนจากทางมหาลัยนะคะ 7 ใบจ่ายตังค่าสัมภาษณ์วีซ่านะคะ อันนี้ก็สำคัญต้องเตรียมมาด้วยนะคะทุกคน เพราะเขาจะแจ้งอยู่ในใบอยู่แล้วเนาะ 8 ใบรับรองจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็ 9 นะคะ ก็คือเป็นใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลนะคะ ถ้าเกิดใครเคยเปลี่ยนมาก็ต้องเตรียมมาเผื่อด้วยนะคะ 10 ก็คือใบปริญญานะคะ หรือว่าใบเกรดของเรานั่นเอง ประมาณนี้นะคะของ F1 นะคะ แต่ของ F2 เนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับของ F1 เหมือนกันนะคะ คือมี I-20 นะคะ ซึ่งทางมหาลัยเขาจะส่งมาให้อยู่แล้วเนาะคู่กัน F1 กับ F2 2 ก็คือมีDS 160 นะคะ 3 นะคะก็คือเป็นใบ Merit Certificate นะคะ 4 นะคะก็คือเป็นใบ เปลี่ยนนามสกุลนะคะ 5 หนังสือรับรองทางการเงิน แล้วก็มี statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นหนังสือจากทางบริษัทเป็นการรับรองการทำงานนะคะ ประมาณนี้เนาะของ F2 ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแตกต่างไปจากของ F1 นะคะ อ๋อ และที่สำคัญอย่าลืมเตรียมรูปไปด้วยนะคะ คนละ1ใบ เขาใช้แค่ใบเดียวแหละ แต่ว่าแพรเตรียมไปแบบ 2-3 ใบเลยนะคะ ก็ใช้ทั้ง F1 แล้วก็ F2 ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในการเตรียมตัวในเรื่องของเอกสารเนาะ ต่อมาเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมคำถามนะคะทุกคน อย่างที่เราบอกไปทางต้นคลิปเนาะว่าเราแบบ search หามาเยอะมาก เราไม่เจอใช่ไหมแล้วแฟนเราไปเจอของอินเดียมาอะไรเงี้ยเขาก็เลยเอามาให้เราอ่านนะคะ แล้วก็ให้เรามาลองคิดคำตอบดูนะคะ ว่าเราจะตอบเขาประมาณไหนคำตอบเนี่ยเราควรจะตอบตามความเป็นจริงนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะต้องตอบยังไงให้ save เรามากที่สุด แล้วก็ให้มันดีที่สุดด้วยนะคะ ตอบให้ตรงประเด็นนะคะ ไม่ต้องไปตอบเกินประเด็นเขาแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่าเราไม่แน่ใจในคำถามว่าเขาถามเราว่าอะไร หรือเราไม่ชัวร์ว่าสิ่งที่เขาถามเนี่ยมันใช่ใช่ไหมมันคืออันนี้ใช่ไหมเราอย่าไปตอบเขาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราตอบไปแล้วถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยเราพลาดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเราไม่รู้ไม่แน่ใจ เราก็แบบถามเขาไป excuse me pardon slowly please อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพูดกับเขาให้เขาพูดให้ช้าลงหรือถามเขาอีกครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะคำถามของ F1 นะคะ ที่เขามีแนวโน้มว่าน่าจะถาม หรือเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากสำหรับการตอบเนี่ย ก็จะเป็นประมาณว่า Why can't you pursue this degree in Thailand? ทำไมคุณถึงแบบเลือกที่จะไปเรียนที่ไทยอะไม่มีหรอ ในดีกรีที่คุณอยากจะเรียนเนี่ย Why this university? ทำไมถึงจะต้องเป็นมหาลัยนี้นะคะ What is your plan after graduation? แผนหลังจากที่คุณเรียนจบเนี่ย คุณจะทำยังไง คุณจะไปทำงานที่ไหนนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่สำคัญแล้วเขาต้องการจะรู้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะย้ายไปอยู่ประเทศเขาหรือเปล่า หรือว่าเราจะหนีวีซ่าหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ส่วนคำถามของ F2 นะคะงั้นแพรจะเลือกมาสัก 3 คำถามแล้วกันเนาะให้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็ What visa are you applying for? ก็วีซ่าอะไรนะคะ ที่คุณแบบสมัครมาอะไรเงี้ย ก็แบบตอบไป F2 ดืดๆๆอะไรเงี้ย When did you get married? แต่งงานเมื่อไหร่ แล้วแพรก็มีคำถามนึงนะคะ ที่แพรเตรียมไปแบบพร้อมมากที่คิดว่าเขาต้องถามแพรแน่ๆเลยคำถามเนี้ย Why do you want to go with your spouse? แล้วทำไมคุณถึงจะต้องแบบไปกับแฟนของคุณด้วยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าจะถามอะเนาะก็เลยแบบเตรียมตัวไปอย่างดีค่ะแบบ to be together and something like that อะไรอย่างนั้นอะก็ตอบไปนะคะว่าแบบไปอยู่ด้วยกันแล้วก็มันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะได้ไปอยู่ด้วยกันที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปใช้ชีวิตที่นู่นเป็นการฝึกภาษาของเราด้วยถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะไปเรียนภาษาของเราเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็ตอบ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 เขาไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็คือเตรียมคำตอบไปไว้เฉยๆแหละประมาณนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากได้คำถามนะคะ ที่แพทเตรียมเอาไว้เนี่ยของ F1 หรือ F2 เนี่ยก็สามารถพิมพ์ทางคอมเมนต์ด้านใต้นี้ได้เลยนะคะแพรจะได้รู้นะคะว่ามีใครอยากได้บ้างแล้วแพรก็จะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะของ F1 แล้วก็ F2 นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่แพรจะไปสัมภาษณ์เนี่ยแพรได้ดูเป็นบทสัมภาษณ์ของอินเดียที่เขาเคยไปสัมภาษณ์สถานทูตนะคะว่าการที่ให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านอะกับวีซ่านักเรียนเนี่ย คุณเลือกจากอะไร คุณมองจากอะไร หนึ่งเลยนะคะ เขาจะมองว่า คุณมีความพร้อมในการไปเรียนมากน้อยแค่ไหน คุณแบบเตรียมตัวสำหรับไปเรียนยังไง อะไรประมาณนี้สองคือ ใครเป็นคน support ใครเป็นคนออกเงินออกค่าใช้จ่ายให้นะคะ แล้วก็ขอดูแบบพวกสถานะทางการเงิน statement ย้อนหลัง 6 เดือน หรืออะไรยังไงก็ตามแต่ของคนที่เป็นคน support นะคะทุกคนก็ต้องตอบเขาให้ได้นะคะว่า support ตัวเอง พ่อแม่ support อะไรยังไงนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะ ต้องทำให้เขาเชื่อให้ได้นะคะว่าเราเป็นนักเรียนจริง ๆ ไม่ใช่ว่าไปวีซ่านักเรียนเพื่อไปโดดวีซ่าหรือเพื่อแบบไปทำงานอย่างอื่นนะคะ อันเนี้ยก็สำคัญ ซึ่งจากมุมมองเรานะ เรารู้สึกว่าการเลือกมหาลัยอะที่เราจะไปเรียนที่นู่นอะก็มีความสำคัญมาก ยิ่งเป็นมหาลัยที่ดังที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็จะยิ่งง่ายต่อการขอวีซ่ามากขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นมหาลัยที่เข้ายากอะทุกคนมันไม่ใช่ใครๆก็เข้าได้ไง หรือถ้าเกิดเป็นมหาลัยกลางๆ หรือเป็นมหาลัยที่มันแบบไม่ค่อยได้แบบมีชื่อเสียงเลยเนี่ยเขาก็อาจจะย้อนไปถามคำถามเดิมที่แพรตั้งคำถามไว้ให้ทางข้างต้นนะคะ ว่าแบบทำไมถึงจะต้องเป็นมหาลัยนี้อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราตอบได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาค่ะทุกคน แต่ถ้าเราตอบไม่ได้อ้ำอ้ำอึ้งๆเนี่ยก็เสร็จ พอถึงวันก่อนสัมภาษณ์หนึ่งวันนะคะ คืนนั้นนะคะพูดตรงนอนไม่ค่อยหลับเลยอะเพราะว่ามันตื่นเต้นมากทุกคนกลัวไม่ได้กลัวพลาดมันจะแบบมีความกังวลเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องเครียดขนาดนั้นนะก็คืองงตัวเองมากเหมือนกันแหละ แต่ว่าก็โอเค สู้ๆแล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเราอะก็พอฟังภาษาอังกฤษได้แล้วก็พอพูดได้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอะ่ะ แล้วเราก็ซ้อมมาเยอะแล้วด้วย เออ น่าจะผ่านแหละ อ่ะทำใจดีสู้เสือไปนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ พอไปถึงที่สัมภาษณ์นะคะ ทุกคน เขาก็จะมีเป็นแบบให้ไปต่อคิวนะคะรอเข้าตึกก่อนนะคะแล้วเขาก็จะมาเก็บใบนัดสัมภาษณ์วีซ่าตึ๊ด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 พอ step ต่อมาปุ๊บก็จะเป็น step ที่จะต้องฝากมือถือแล้วก็ power bank สายชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะต้องมีสแกนกระเป๋าสแกนตัวก่อนเข้าไปด้วยนะคะ เข้าไปอีก step หนึ่งค่ะก็ไปนั่งรอต่อนะคะแล้วก็รอเรียกคิวที่เขาจะเรียกสัมภาษณ์นะคะเขาก็จะเรียกเป็นรอบๆไปค่ะอย่างเช่นแบบรอบ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งรอเนาะนั่งรอสักพักก็มีคนมาประกาศค่ะบอกว่าเชิญรอบตึ๊ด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 เข้ามาสัมภาษณ์ได้เลยค่ะอ่ะก็ถึงคิวเราละเราก็ต้องเดินเข้าไปเราก็เปิดประตูไปพัง ห้องสัมภาษณ์ในจินตนาการเรากับห้องสัมภาษณ์ของจริงอะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงห้องอะเนาะมันจะไม่ได้ใหญ่มากอะมันจะเป็นเหมือนห้องเล็กๆแล้วแบ่งเป็น2โซน โซนนี้คือเป็นโซนยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะและอีกโซนหนึ่งคือโซนนี้โซนนี้เป็นโซนสัมภาษณ์ซึ่งแถวเนี่ยอันนี้ต่อมานี่ใช่ไหมอันนี้ต่อวนอยู่ในนี้คือแบบมันใกล้กันมากอะใกล้จนขนาดที่เราอะสามารถได้ยินที่ข้างหน้าเขาสัมภาษณ์อยู่เลยอะทุกคนตอนที่คนอื่นเขาสัมภาษณ์อยู่แล้วเรายืนรอคิวเพื่อยื่นเอกสารอยู่อะ คือเราก็แบบตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากเลยทุกคนเพราะว่า เฮ้ยคนนั้นโดน reject อีกแล้วอะคนนั้นก็โดน reject อะคือทุกคนแบบโดน reject แบบเยอะมากอะทุกคนคือแบบผ่านแบบไม่กี่คนอะ คือผ่านน้อยก็เลยแบบเริ่มเครียดแล้ว แล้วก็เริ่มคิดแล้วโอ้ยเอาไงดีวะแบบเริ่มคิดคำถามในหัวเริ่มคิดคำตอบในหัวซึ่งคิดคิดไปสักพักก็ลืมหมดเลยอะไรนะเอาใหม่ซิอะไรนะอะไรยังไงยังไงนะสติแตกเลยจ้ะตอนนั้นคือแบบ สมาธิไม่มีเลยแล้วก็แอร์เย็นมากทุกคนแอร์หนาวมากก็แบบตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแอร์ก็เย็นมาอีกโอ้ยิ่งหนาวทีนี้ยืนสั่น เอ๊ะยังไงดีนะมองซ้ายมองขวาฟังเขาสัมภาษณ์ไปพอแพรไปถึงตรงที่ยื่นเอกสารนะคะก็ยื่นไปก็ไม่มีอะไรนะคะก็ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ยื่น I-20 ไปนะคะแล้วเขาก็ขอรูปอีกหนึ่งใบนะคะที่ให้เราเตรียมมาด้วยก็ยื่นไปหมดเลยนะคะแล้วเขาก็ไปทำเอกสารตึ๊ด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 อ่ะเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เราสแกนนิ้วนะคะ4 นิ้วมือซ้าย4 นิ้วมือขวาแล้วก็นิ้วโป้ง2 นิ้วพร้อมกันนะคะก็สแกน เสร็จปุ๊บก็อ่ะเขาก็จะบอกว่าเชิญไปต่อคิวรอสัมภาษณ์ได้เลยค่ะอ่ะเราก็โอเค ใกล้ละ เราก็ยืนไปต่อคิวรอนะคะทุกคนใจเราก็ตุบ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  โคตรตื่นเต้นนะทุกคนคนสัมภาษณ์จะมีอยู่3คนด้วยกันนะคะ คือคนที่1เนี่ย จะเป็นผู้หญิงใส่ผ้าฮิญาบนะคะ คนที่สองเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะคะ ตัวสูงสูงผอมๆ หน้าตาดีๆหน่อย คนที่สามนะคะ จะเป็นผู้ชายร่างท้วมๆหน่อย แล้วก็แบบตัดผม skinhead นะคะ เออ ไม่รู้ skinhead หรือว่าเขาหัวโล้น ไม่เรียกเขาหัวโล้นแล้วกัน แต่ว่าในกลุ่มแบบวีซ่าอเมริกาเขาก็จะเรียกว่าเป็นผู้ชายหัวโล้นนะคะ แต่เราไม่อยากพูดอย่างนั้นเนาะ ก็เลยเรียกเขาว่าแบบเป็น skinhead แล้วได้ข่าวว่าคนเนี้ยใจดีที่สุด เออ แต่ส่วนคนที่แบบผู้หญิงใส่ผ้าฮิญาบเนี่ยดุสุดโหดสุด เราก็แบบตุ้มๆต่อมๆแล้ว3คิวก่อนหน้าเรานะคะทุกคน คนที่หนึ่ง เดินเข้าชายที่รูปร่างสูงๆผอมๆหน้าตาดีๆนะคะ แล้วคนถัดมาเนี่ยเดินเข้าผู้หญิงที่ใส่ผ้าฮิญาบนะคะ แล้วคนหนึ่งคนก่อนหน้าเราเนี่ย เดินเข้าเฮียตัด skinhead อะแล้วแบบ เฮ้ยโอ้ยเราไม่ได้คนนี้แล้วแน่ๆเลยอะคือเราไม่น่าจะได้แล้วอะเพราะว่ามันจะเป็นไปได้ได้ยังไงที่เขาจะออกทันก่อนที่เราจะเข้าไปสัมภาษณ์อะเราก็แบบแป้วละอะก็มาลุ้นกันว่าจะได้ใครว่าเป็นผู้ชายสูงๆผอมๆหน้าตาดีๆ หรือว่าจะเป็นผู้หญิงที่ใส่ผ้าฮิญาบนะคะ ยืนลุ้นสักพักไม่ถึง2นาทีอะทุกคนประมาณ1นาทีกว่าเองมั้งพี่เฮียตัด skinhead reject คนนั้นเร็วมาก เราแบบงงเราหันไปเฮ้ยมีลุ้นแล้วว่ะเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็เดินออกมานะคะ ที่โดน reject เฮียแกก็ไม่เรียกเราสักทีเว้ยเราก็แบบเรียกสิเรียกสิเรียกสิทำไมไม่เรียกล่ะเฮียก็ยืนอย่างนี้ปุ๊บแล้วแกก็จิบกาแฟ จังหวะที่แกจิบกาแฟอยู่นั้นอะ ช่องผู้ชายที่สูงสูงผอมๆหล่อๆอะ คนนั้นน่ะก็ดันเสร็จพอดีแล้วคนนั้นน่ะคือเดินกำลังเดินออกแล้วอะแล้วเฮีย skinhead เพิ่งแบบ next เราแบบ โคตรลุ้นน่ะ จริงๆ เรากับแฟนก็เลยรีบเดินไปหาเฮีย skinhead ทันทีเลยนะคะ พอเข้าไปถึงปุ๊บก็ say hello ทักทายกันเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ยื่นพาสปอร์ตนะคะ ซึ่งพาสปอร์ตเนี่ยทางช่องที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาสอด I-20 เข้ามาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็เลยยื่นไปทางพาสปอร์ตกับ I-20 เลยนะคะ เสร็จปุ๊บเขาก็หยิบหยิบมาแล้วเขาก็ถามใครคือนักเรียนอะไรเงี้ย แฟนเราก็แบบผมครับ โอเคเขาก็แบบดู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 เขาก็แบบGeorgia Tech แฟนเราก็ตอบ yes เขาก็ถามว่าคุณไปเรียนอะไร แฟนเราก็ตอบไปนะคะว่า Master of Science in Analytics เสร็จปุ๊บเขาก็โอเคเราก็ถามต่อว่า แล้วใครเป็นคนจ่ายเงินค่าเรียนให้คุณ แฟนเราก็เลยตอบว่า ผมจ่ายเองครับ ผมส่งตัวเองเรียน เขาก็แบบโอเค แล้วเรียนจบมาคุณจะทำงานที่ไหน คุณมี plan ยังไงไอ้ข้อเมื่อกี้แหละที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อทางกลางๆคลิปนะคะ ว่าแบบ plan ไว้ว่าอะไรยังไงบ้างหลังจากที่คุณเรียนจบนะคะ แฟนเราก็ตอบว่าแบบกลับมาประเทศไทย ก็มองหาบริษัทตึ๊ดๆๆเอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ตอบตอบตอบเขาไป เขาก็โอเค แล้วเขาก็พูดต่อว่า I assume you are both married ก็เขาก็บอกว่าเออเขาคิดว่าเราเนี่ยน่าจะแต่งงานแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเออแฟนเราก็ตอบ yes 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 แล้วเขาก็เลยขอดูใบ marriage certificate นะคะ ก็ส่งให้เขาดูไป เขาก็แค่ทักจะครบปีนึงแล้วนะ อย่าลืมไปฉลองล่ะ ตอนที่เขาสัมภาษณ์แฟนเราเนี่ย เราก็แบบจะถามเรายัง จะถามเรายัง จะถามเราตอนไหนนะ เอ๊ะยังหูฟังตลอดเวลาเลยว่าแบบเขาจะถามเราเมื่อไหร่นะ ก็รอต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็หันมาถามแฟนเราค่ะว่าแล้วตอนนี้คุณทำงานที่ไหนล่ะทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย แฟนเราก็ตอบไปนะคะ ว่าอ๋อตอนนี้ผมเป็นตึ๊ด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 บริษัทนี้ครับ อ่ะโอเคเขาก็โอเค แล้วเขาก็บอกว่า everything look good เราแบบ ไม่ถามหน่อยเหรอคิดในใจนะ ไม่ถามสักประโยคเลยเหรอ ถามชื่อก็ได้อะถามอะไรก็ถามถามถามมาสักประโยคนึงก็ยังดีนะ ไม่ถาม เขาหันไปหาแฟนเราอีก for right hand fingers แฟนเราก็สแกนเสร็จปุ๊บ แล้วเขาหันมาหาเราปุ๊บ ma'am for right hand fingers เราก็แบบสแกนตึ๊ดแล้วเขาก็บอกว่าไปจ่ายเงินค่าวีซ่าตรงนู้นนะ แล้วเดี๋ยวเอาเอกสารมาให้เขา แล้วเดี๋ยวเขาอ่ะจะเอาเรื่องไปทำต่อให้ เราก็โอเค thank you ก็คือไปจ่ายเงินอะไรมาเสร็จปุ๊บก็กลับมาหาเขาอีกรอบนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรค่ะ เขาก็แค่บอกว่าเออโอเค ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยดีมากแล้วนะ เดี๋ยวจะส่งพาสปอร์ตตามไปให้นะ แค่นั้นค่ะ ก็จบนะคะ การสัมภาษณ์วีซ่าของแพรคือจบแบบ อยากจะวิงวอนขอแบบพี่ถามหนูสักคำถามเธอขอร้องแหละ อุตส่าห์เตรียมตัวมาดีมากขนาดนี้ แต่ไม่ได้ตอบสักคำถามเลยนะไม่เป็นไรนะคะ สิ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนนะคะ คือทุกคนจะต้องมีการเตรียมพร้อมแบบนี้แหละ เพราะว่าการเตรียมพร้อมไปก่อนแล้วอ่ะ มันดีกว่าที่เราอ่ะไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลยนะคะ แล้วไปถึงหน้างานจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอ่ะ อ๋อ แล้วที่สำคัญนะคะ การไปสัมภาษณ์วีซ่าเนี่ย ขอแนะนำอย่างหนึ่งค่ะ ควรแต่งตัวให้ดูดีนะคะ ดูแบบเป็นทางการนิดนึง แต่เป็นทางการที่มีความดูภูมิฐานนะคะ เรียกว่าเป็นแบบ first impression ของเขาอะเออ พอเขาเห็นลุคเราปุ๊บเขาก็จะแบบ คนนี้แบบแนวโน้มดีนะ อะไรอย่างเงี้ยแท้ ได้วีซ่ามาแล้วนะทุกคน เราได้วีซ่ามาแล้ว นี่ วันนี้แพรก็มาเป็นแบบแชร์ข้อมูล ผสมผสานกับความรู้สึกของแพรที่อยู่ในห้องสัมภาษณ์นะคะ ว่าแพรแบบรู้สึกยังไงนะตรงนั้น ก็คนไหนนะคะที่กำลังจะไปสัมภาษณ์วีซ่าหรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการสัมภาษณ์วีซ่านะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ทางด้านใต้นี้ได้เลย คลิปนี้นะคะ ใครที่รู้สึกชอบและรู้สึกใช่ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอ๋อที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แพรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย